สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว arunee สุนทรมณีนะคะ อยู่สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคนครนายก สถาบันอาชีวศึกษาภาคกลาง สาม วันนี้จะมานำเสนอระบบปฏิบัติการ NetWare วิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ ระบบปฏิบัติการเครือข่าย NetWare ก็คือระบบปฏิบัติการ หรือ เอ็น โอ เอส NetWare Operating System ที่พัฒนาโดยบริษัท Novell การทำงานของระบบ NetWare จะเป็นลักษณะไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่คอยบริการข้อมูลต่างๆ ในเครือข่าย รวมทั้งการบริการให้ใช้ทรัพยากรต่างๆ ของเครื่องในเครือผ่านอินเทอร์เน็ต ส่วนเวอร์ชันล่าสุดของ NetWare ก็คือเวอร์ชัน หกจุดห้า ค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงไฟล์ ใช้เครื่องพิมพ์ Directory อีเมล ฐานข้อมูล ระบบการจัดเก็บข้อมูล และ Client หลายแพลตฟอร์มค่ะ ประโยชน์ของการใช้งานระบบเครือข่ายนี้ก็คือ สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายขององค์กรได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก หรือผู้ใช้ที่เดินทางเพื่อทำธุรกิจ ก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายขององค์กร เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีได้โดยผ่านอินเทอร์เน็ต ช่วยให้ทำงานสะดวกและรวดเร็วขึ้นค่ะ การใช้งานระบบปฏิบัติการเครือข่าย NetWare เป็นระบบปฏิบัติการที่มีผู้นิยมใช้งานในระบบเครือข่ายมากกว่าสำหรับเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆค่ะ พัฒนาโดยบริษัท Novell จัดเป็นระบบปฏิบัติการเครือข่ายที่ทำงานภายใต้ เอ็ม เอส ดอส ระบบปฏิบัติการเครือข่าย NetWare ในขณะนี้ สรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ Personal NetWare หรือ NetWare Lite เป็นระบบปฏิบัติการเครือข่ายขนาดเล็กค่ะ เชื่อมต่อในลักษณะ พี ทู พี โดยคอมพิวเตอร์ ในเครือข่ายนั้นจะติดต่อกันในกลุ่มเครือข่าย โดยไม่มีเครื่องใดเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะค่ะ ไม่เหมาะสำหรับเครือข่ายขนาดใหญ่นะคะ เพราะมีการจัดการเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยค่อนข้างน้อยค่ะ สอง นะคะ เป็น NetWare ในเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ค่ะ เป็นระบบเครือข่ายแบบ Client แบบเซิร์ฟเวอร์ มีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งหรือมากกว่า ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้บริการข้อมูล โดยเฉพาะ NetWare สามจุดหนึ่งสอง ยังเป็นที่นิยมใช้มากจนถึงปัจจุบันค่ะ สามารถต่อเครือข่ายได้สูงสุดจำนวน สองร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ค่ะ แต่ปัจจุบันได้พัฒนาเป็น สามจุดสอง แล้ว ต่อไปนะคะ ข้อ สาม ก็จะเป็น NetWare ในเวอร์ชันสี่ ค่ะ เวอร์ชันนี้ก็จะคล้ายกับ NetWare สามจุดหนึ่งสอง นะคะ แต่มีรายละเอียดซับซ้อนมากกว่า ในเรื่องของการจัดการและการออกแบบโครงสร้าง เอ็น ดี เอส ในเวอร์ชันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน User ค่ะ และสามารถรองรับ ซี พี ยู ในการประมวลผลได้มากกว่า หนึ่ง ตัวค่ะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ เป็น NetWare ในเวอร์ชันที่ ห้า ค่ะ เวอร์ชันนี้ใช้สำหรับเครือข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สนับสนุนโดยโปรโตคอลหลายชนิดด้วยกันค่ะ จะมี ที ซี พี หรือ ไอ พี ค่ะ รวมทั้งการติดตั้งระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และความสามารถในการจัดระบบต่างๆ อย่างเช่นคือ Web Based Management File System Java ค่ะ ต่อไป ระบบปฏิบัติการ NetWare ได้กลายมาเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรม และเป็นผู้นำด้านซอฟต์แวร์ประยุกต์ ฮาร์ดแวร์ และมาตรฐานของระบบเครือข่ายท้องถิ่น ในปัจจุบันซึ่งระบบปฏิบัติการ NetWare ก็จะมีข้อนี้ดังนี้นะคะ หนึ่ง นะคะ ความเข้ากันได้ของ NetWare มีความเข้ากันได้กับซอฟต์แวร์ของระบบเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ NetWare บนระบบเครือข่ายเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ยังจะมีความเข้ากันได้กับระบบปฏิบัติการ DOS ซึ่งเป็นมาตรฐานของคอมพิวเตอร์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันอีกด้วยค่ะ ข้อ สอง นะคะ ความสามารถในการเชื่อมเชื่อมต่อของ NetWare ค่ะ ความสามารถนั้นจะมีสะพานการสื่อสารกับระบบปฏิบัติการเครือข่ายทุกชนิด ที่สนับสนุนการติดต่อระหว่างระบบเครือข่ายที่เป็นการเชื่อมต่อสะพานสื่อสารเข้าด้วยกัน และการใช้ข้อมูลร่วมกันนั้น จะเป็นในแบบที่ไม่น่าสนใจค่ะ ฮาร์ดแวร์โดยผู้ใช้สามารถทำงานได้ปกติ แต่ไม่จำเป็นต้องรู้มาก่อนว่าจะมีการต่อแบบใช้กับสะพานสื่อสารอยู่ ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการอบรมผู้ใช้เพิ่มเติมเพิ่มเติมค่ะ ระบบซอฟต์แวร์ที่มีอยู่เดิมไม่จำเป็นต้องแก้ไขเพื่อใช้งานกับสะพานสื่อสารค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สาม จะเป็นความสามารถในการขยายระบบค่ะ ระบบเครือข่ายที่ใช้ NetWare สามารถขยายเนื้อที่จัดเก็บในข้อมูลความจำได้ มีประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือได้ หรือเป็นการป้องกันข้อมูล อย่างเช่นนะคะ มีเนื้อที่การจัดเก็บข้อมูล และหน่วยความจำ สามารถเพิ่มเนื้อเพิ่มเนื้อที่การจัดเก็บข้อมูลและหน่วยความจำเข้าไปในระบบเครือข่าย NetWare ได้ อาจใช้หน่วยบันทึกข้อมูลเสริมที่เรียกว่า Disk Subsystem ของ NetWare ได้ค่ะ เพื่อที่จะขยายเนื้อที่เก็บข้อมูลได้ถึงจำนวน สอง จี บี และ สามสิบสอง ที อาร์ นะคะ และขยายเนื้อหน่วยความจำได้ถึง สี่ จี บี ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันของ NetWare ค่ะ ส่วนในขนาดของระบบเครือข่ายนะคะ ขึ้นอยู่กับการเพิ่มสถานีของผู้ใช้และศูนย์บริการข้อมูลข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ถ้าถึงขีดจำกัดของแต่ละระบบ การขยายเกินกว่าข้อจำกัดนี้จะทำได้โดยใช้สะพานสื่อสารเมื่อเชื่อมต่อระหว่างระบบเครือข่ายค่ะ และประสิทธิภาพการปรับปรุงประสิทธิภาพระบบระบบทำโดยการเพิ่มข้อมูลบริการเซิร์ฟเวอร์ หรือเปลี่ยนแปลงศูนย์บริการข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ ด้วยตัวที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าค่ะ ส่วนความเชื่อถือของ NetWare นะคะ จะช่วยให้เกิดความมั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องโดยการตรวจสอบข้อมูล หลังจากที่ถูกบันทึกไฟล์แล้ว และสามารถเพิ่มความเชื่อถือได้โดยการเพิ่มการป้องกันข้อมูล โดยใช้ NetWare รุ่นที่คุณสมบัติกู้คืนที่เรียกว่า System File Forensic ค่ะ หรือ เอส เอฟ ที NetWare ค่ะ ในความรักในความปลอดภัยการรักษาความปลอดภัยของ NetWare นะคะ จะมีความยืดหยุ่นและครบถ้วนสมบูรณ์ การรักษาความปลอดภัยของ NetWare ก็จะมีอยู่ สี่ ชนิดด้วยกันค่ะ หนึ่ง ก็จะเป็น Login Password Login Password จะเป็นการควบคุมการใช้งานระดับศูนย์การบริการข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นะคะ สอง จะเป็น Trusted Security Trusted Security เป็นการควบคุมการใช้งานระดับ Directory โดยกำหนดที่ผู้ใช้นะคะ และ สาม Directory Security เป็นการควบคุมผู้ใช้ในการใช้งานระดับ Directory โดยกำหนดที่ตัวของ Directory เองค่ะ สี่ นะคะ File Attribute เป็นการควบคุมการใช้งานระบบไฟล์ การรักษาผลิตภัณฑ์ในแต่ละระดับ จะมีชุดของสิทธิ์และลักษณะเฉพาะของตัวเอง ซึ่งใช้งานร่วมกับร่วมกันหรือแยกกันได้ค่ะ ทำให้ระบบการรักษาความปลอดภัยมีความง่ายและซับซ้อนได้ตามความต้องการ ห้า ค่ะ เรื่องความมีประสิทธิภาพสูง ระบบปฏิบัติการ NetWare จะช่วยเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ของระบบ เครือข่ายที่ระบบสนับสนุน ลักษณะการใช้งานแบบกระจายงาน และเทคนิคการเขียนระบบ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบเครือข่ายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผู้ควบคุมระบบเครือข่าย Supervisor อาจจะต้องใช้โปรแกรมการสร้างเมนูเพื่อสร้างเมนูของตนเอง เช่น Supervisor อาจต้องการสร้างเมนูหรือเพื่อช่วยให้ผู้ใช้เรียกใช้โปรแกรมโดยไม่ต้องป้อนคำสั่งที่บรรทัดคำสั่งของระบบปฏิบัติการ โปรแกรมข้อมูลออนไลน์ Tutorial จะช่วยแนะนำให้ผู้ใช้ตามลำดับการใช้ต่างๆ บนระบบเครือข่าย และโปรแกรมเมนูออนไลน์ Tutorial มีความคุ้นเคยกับ NetWare ด้วยความเร็ว และถ้าผู้ใช้มีความคุ้นเคยกับระบบแล้ว อาจเปลี่ยนไปใช้โปรแกรมบรรทัดคำสั่งก็ได้ นอกจากนี้ NetWare ที่เป็นเซตยังช่วยป้องกันข้อมูลการสูญหายได้เป็นอย่างดีอีกด้วย จากข้อดีต่างๆที่กล่าวมานะคะ NetWare เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับระบบเครือข่ายท้องถิ่นแลนที่มีประสิทธิภาพสูงอันหนึ่งในณปัจจุบันค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอระบบปฏิบัติการเครือข่าย NetWare เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ